ต่อมาได้องค์พระนางสุรัสวดีค่ะ ไพ่ใบนี้เขาบอกเลยว่าให้ชาวราศีพิจิกนะคะคอยดูแลสถานประกอบการบ้านช่องห้องหอที่อยู่อาศัยเนี่ยให้มีความสวยงามค่ะจัดฮวงจุ้ยให้เหมาะสมค่ะนะเห็นไหมดีเลิศมากๆเลยทำบ้านให้สะอาดสะอ้านค่ะสิ่งใดเข้าของที่เป็นของเก่าเก็บเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะสิ่งใดที่ไม่ได้ใช้แล้วจำหน่ายจ่ายแจกค่ะสิ่งใดที่มีคุณค่าต่อจิตใจเก็บเข้าที่เข้าทางให้สวยงามนะสิ่งใดที่มันรกเนี่ยมันกีดขวางการเดินทางของการเงินท่านผู้ชมนะคะดูแลฮวงจุ้ยดูแลสถานประกอบการให้ดีทาสีบ้านใหม่ทาสีสำนักงานใหม่ทาสีสถานประกอบการใหม่ทำอย่างไรก็ได้ให้มันดูมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีความศรีวิไลนะคะท่านผู้ชมโอ้โห องค์พระนางสุรัสวดีนี่ท่านมาเลยนะคะ กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะวันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพิจิกซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงแบบรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ท่านผู้ชมคะท่านใดก็ตามที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนตัวท่านสามารถนะคะเข้ามารับชมคลิปนี้ได้ค่ะการแบ่งวันวันแบบนี้นะคะเป็นการแบ่งวันแบบหลักการของสถาบันไพ่พรหมยานค่ะเราจะแบ่งนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนถือว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงราศีพิจิกค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ ได้รับการพยากรณ์แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ มหาสัตเลขนะคะ หรือการพยากรณ์ดวงแบบสากลศาสตร์สากลต่างๆเนี่ย การแบ่งวันจะแตกต่างกันออกไปนะคะท่านผู้ชมดังนั้นท่านใดก็ตามที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนและเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์บียิปซีคลายใจแล้วก็นะถือว่าตัวท่านเองเกิดราศีพิจิกนะคะ เรามาเริ่มรายการกันเลยค่ะ โอมอคีพาหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูค่ะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยละลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะเดี๋ยวอาจารย์เบยิปซีคลายใจเนี่ยขออนุญาตเลือกไพ่แทนตัวชาวราศีพิจิกทุกท่านทุกคนทั่วโลกนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะโอ้โหพลังงานเขาเยอะมากเลยนะคะไพ่พรหมยานนี้เป็นลิขสิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะคะมีอายุอานามเนี่ยยี่สิบสามปีเต็มแล้วนะคะท่านผู้ชมความแม่นยำและชัดเจนของเขาเนี่ยจึงมีมากไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ มาค่ะมารับชมนะคะดวงชะตาของชาวราศีพิจิกค่ะ โอ้โห พลังงานเยอะมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะพลังงานเยอะจริงๆเลยเนี่ยผ่านมือสู่ไพ่มาเลยทีเดียวนะคะโอ้ได้ไพ่สวยด้วยนะคะท่านผู้ชมไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นพญาสุครีพนะคะสวยงามมากได้พญาสุครีพเนี่ยบอกเลยว่า อ่ะเดี๋ยวอาจารย์เปิดไพ่ให้หมดก่อนนะคะ <laughs> นะใจร้อนรีบพยากรณ์นะคะโอ้ยมีไพ่สวยๆหลายใบเลยทีเดียวท่านผู้ชมแออาจารย์เบเนี่ยนะฮะเปิดไพ่นะคะไพ่พรหมยานเนี่ยครบแล้วโอ้โหสวยหลายใบเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมคะอย่างไพ่ใบแรกเนี่ยได้พญาสุครีพนะคะท่านผู้ชมชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะโอ้แล้วก็ยังที่สำคัญมีไพ่ประจำตัวของชาวราศีพิจิกมาด้วยคือองค์เทพธิดาแมงปองค่ะโอ้โหดวงดีมากแสดงว่าพลังงานดีมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับไพ่ใบแรกคือพญาสุครีพค่ะนะเขาบอกเลยว่าตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะชาวราศีพิจิกเนี่ยตัวท่านเองเป็นผู้ที่รักความยุติธรรมมากที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดและไม่อยากได้อะไรของของใครด้วยนะคะนะและตัวท่านเองเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบมีความระมัดระวังเนี่ยสูงมากๆนะคะชาวราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนี้ตัวท่านเองหยิบจับใจใช้สอยสิ่งใดก็ตามนะคะเป็นเงินเป็นทองค่ะเห็นไหมคะได้พญาสุครีพเนี่ยคือความมีระเบียบมีวินัยความขยันขันแข็งการตรงต่อเวลาการลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะใบนี้เลยนะคะโอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวชาวราศีพิจิกนะคะดังนั้นเนี่ยตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะไม่ว่าตัวท่านเองจะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ รอดปลอดภัยนะโอ้โหชีวิตดีดีสามารถบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวต่างๆเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะชาวราศีพิจิกเห็นไหมพลังงานของครูบาอาจารย์เข้ามานะคะท่านผู้ชม ต่อมาค่ะองค์ท้าววิรูปักษ์นะคะไพ่ใบนี้เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกเองนะคะต้องมีในด้านของการนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะในด้านของการบริหารการเงินนะคะองค์เทพท้าววิรูปักษ์เนี่ยมาเตือนไกลๆมาเตือนนิดๆมาสะกิดหน่อยๆนะคะว่าชาวราศีพิจิกเองเนี่ยให้ระมัดระวังในด้านของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายให้ระมัดระวังในเรื่องของระบบการเงินนะคะดังนั้นนำตัวของท่านเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้ที่เขามีความรอบรู้ในด้านของการเงินนะและที่สำคัญให้มีการดูแลระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยให้มากเป็นพิเศษในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะนะโอ้โหต่อมานะคะท่านผู้ชมองค์เทพพระศุกร์นี่เห็นไหมเป็นความโชคดีของชาวราศีพิจิกค่ะคุณแม่เนี่ยมีความเข้าจิตเข้าใจในตัวของชาวราศีพิจิกดีรวมทั้งผู้บังคับบัญชานะคะโดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขามีความเข้าจิตเข้าใจในตัวของชาวราศีพิจิกดีให้การผลักดันให้การสนับสนุนชาวราศีพิจิกเป็นอย่างดีค่ะสำหรับท่านใดที่อยู่กับอยู่ใกล้ชิดนะคะ มีเครือญาติพี่น้องอยู่ใกล้ชิดเครือญาติพี่น้องเครือญาติพี่น้องเป็นไงคะให้การผลักดันให้การสนับสนุนชาวราศีพิจิกอย่างดีเยี่ยมด้วยเช่นกันท่านใดที่มีเพื่อนรักเพื่อนสนิทมิตรสหายเพื่อนแท้เพื่อนตายเขาน่ารักและจริงใจนะคะ กับชาวราศีพิจิกด้วยเช่นกันค่ะนะโอ้ไพ่สวยงามมากๆนะคะท่านใดนะคะที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณแม่นะคะพาคุณแม่เนี่ยไปช้อปปิ้งในวันหยุด นำเงินเนี่ยใส่ซองให้คุณแม่นะคะเผื่อว่า วันดีคืนดีมีรถโอเลี้ยงผ่านมาหน้าบ้านมีรถผลไม้ผ่านมาหน้าบ้านนะคะคุณแม่จะได้มีตังค์จับจ่ายใช้สอยค่ะนะหรือคุณแม่ปรารถนาที่จะไปทำบุญทั้งภายในทั้งภายนอกนะคะต่างประเทศนะคะคุณแม่จะได้มีปัจจัยในการไปสร้างบุญสร้างกุศลนะคะท่านผู้ชมให้เป็นเงินบ้างก็ได้นะคะบางครอบครัวเนี่ยถือว่าซื้อข้าวซื้อของอยู่ด้วยกันเลยไม่ให้เงินนะคะต้องให้เงินนะคะต้องให้เงินคุณแม่นะคะต่อมาค่ะ องค์เทพธิดาพิธิดาแมงป่องเนี่ยนะฮะเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีพิจิกท่านผู้ชมไพ่ใบนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าชาวราศีพิจิกเองเป็นความโชคดีของท่านนะคะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากบุคคลต่างๆเนี่ยที่อยู่ในวงสังคมนะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในหน่วยงานเดียวกันอยู่ในองค์กรเดียวกันหรืออยู่ในวงการของท่านนะคะไม่เป็นศัตรูกับท่านนะคะนะไม่ทำลายท่านนะคะไม่แทงข้างหลังไม่หักไม่หักหลังท่านเห็นไหม นะคะเพียงแต่อาจจะมีในด้านของชั้นเชิงเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมแต่ไม่ทำร้ายท่านนะคะดวงศัตรูศัตรูไม่มีค่ะนะสำหรับเกณฑ์การเดินทางไกลไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศของชาวราศีพิจิกเนี่ยเกณฑ์การเดินทางปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะเกณฑ์การเดินทางมีนางฟ้าเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองชาวราศีพิจิกเนี่ยตลอดการเดินทางนะคะโอ้โหดีเลิศมากๆต่อมานะคะองค์พระแม่อุมา ท่านผู้ชมคะองค์พระแม่อุมาเนี่ยนะคะท่านมาสื่อสารว่าให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยหาสมุดดีๆมาสักเล่มหนึ่งค่ะแล้วให้ตั้งจิตตั้งใจแบบแท้จริงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบจริงจังเลยนะคะเขียนโครงการในสิ่งที่ชาวราศีพิจิกต้องการบริหารต้องการสรรสร้างและลงมือทำเขียนไปเลยค่ะนะการเขียนการจดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นและเป็นการลงมือทำแล้วนะคะให้เขียนไปเลยท่านต้องการมีแรงปรารถนาอันแรงกล้าในเรื่องใดมีความต้องการอันแรงกล้าในเรื่องใดที่ต้องการสรรสร้างสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์เนี่ยสร้างขึ้นมาให้เป็นรูปธรรมและแบ่งสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะแบ่งปันออกไปนะคะท่านผู้ชมตัวท่านผู้ชมเองสามารถที่จะดำเนินการนะคะเขียนแผนการตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z ได้เลยนะคะหากตัวท่านเองเนี่ยต้องการในด้านของความรู้ความสามารถต่างๆนะคะ นะนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดค่ะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือครูรุโค้ชครูบาอาจารย์นะคะผู้ซึ่งเขามีความรู้ในสิ่งที่ตัวชาวราศีพิจิกมีความสนอกสนใจนะคะไปเก็บเกี่ยวค้นคว้าหาความรู้นำมาพัฒนาปรับปรุงสร้างเสริมสร้างเทคนิคกิมมิคความรู้ความสามารถของท่านค่ะเพื่อนำประกอบในการสรรสร้างนะคะสิ่งที่ชาวราศีพิจิกต้องการสรรสร้างและลงมือทำให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมเนี่ยขึ้นมานะคะให้เร่งรีบสรรสร้างและลงมือทำในทันทีนะไพ่องค์พระแม่อุมาบอกว่าชาวราศีพิจิกเป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะและมีความคิดดีๆมีไอเดียดีๆมีสิ่งมีแรงปรารถนานะคะที่ต้องการสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้ประสบความสำเร็จและเป็นรูปธรรมและตัวท่านเองก็ มีแนวความคิดที่ต้องการแบ่งแบ่งนะคะแบ่งแชร์เขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์แชร์เรื่องราวดีๆไปยังทุกๆคนในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะอันนี้คือองค์พระแม่อุมานะคะทำแล้วเนี่ยมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยอย่างแน่นอนเพราะว่าไพ่องค์พระแม่อุมาเนี่ยเขาบอกเลยท่านเป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจมากและสามารถบริหารจัดการดำเนินการนะคะบริหารจัดการได้อย่างเป็นไปตามลำดับขั้นตอนที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยได้วางแผนเอาไว้นะคะตั้งแต่ข้อ A จนถึงข้อ Z เลยทีเดียวท่านผู้ชมนะ นี่ความโชคดีของท่านนะคะพระนารายณ์บรรทมศิลป์นะความท้าทายต่างๆเรื่องราวต่างๆในชีวิตของท่านนี้นะคะหนึ่งหากตัวท่านเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวท่านเองได้รับกำลังอกกำลังใจจากตัวของท่านเองคือได้รับกำลังจิตกำลังใจจากจักรวาลจากพระผู้สร้างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยเคารพรักและนับถือนะคะให้ตัวท่านเองมั่นจิตมั่นใจและเป็นตัวของตัวเองเนี่ยอย่างเต็มที่นะในกรณีที่หนึ่งในกรณีที่สองคือท่านเป็นผู้ที่โชคดีมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนในการที่ตัวชาวราศีพิจิกจะกระโดดข้ามผ่านความท้าทายสิ่งต่างๆในชีวิตเนี่ยได้นะคะสรุปก็คือไม่ว่าตัวท่านเนี่ยจะมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์หรือตัวท่านเองจะอุปถัมภ์ตัวท่านเองหรือมีพลังงานดีๆเนี่ยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพลังงานจักรวาลนะคะพระผู้เป็นเจ้านะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเรียกเลยนะคะอย่างไรก็ตามไพ่ใบนี้บอกว่ามีผู้ให้การผลักดันและสนับสนุนและที่สำคัญเลยตัวท่านเองค่ะเป็นผู้ที่ สนับสนุนตัวท่านเองเนี่ยในทุกๆวินาทีนะคะอย่าลืมนะคะบางท่านนะคะน้อยน้อยอกน้อยใจไม่มีใครมาผลักดันไม่มีใครมาสนับสนุนอย่าลืมสิคะตัวท่านเองเป็นผู้ที่อย่างน้อยก็มีตัวท่านคนคนหนึ่งละค่ะนะเห็นไหมและที่สำคัญเลยชาวราศีพิจิกจะต้องคอยหมั่นศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะคะ เห็นไหมสิ่งนี้เองจะช่วยทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆสิ่งสวยงามเนี่ยนะคะ แบ่งปันไปยังทุกๆคนในโลกและทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้นะคะชาวราศีพิจิกแหมไพ่สวยนะเนี่ยได้องค์พระนารายณ์บรรทมสินก็เรียกว่าตัวท่านเองสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายต่างๆในชีวิตเนี่ยไปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมคอยดูจิตดูใจของตัวเองทำจิตใจของตัวเองให้อยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงนะคะ ในตัวของมนุษย์เราเนี่ยมี vibration ค่ะท่านผู้ชมนะ vibration ของเราก็คือความถี่ และ vibration ของเรา เวลาเราสะสม vibration ให้ตัวเราเนี่ยนะคะพัฒนา vibration ของเราเนี่ยให้มันมีความถี่ที่สูงตลอดเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เวลาเรามีความสุขมีความอิ่มเอิบใจมีความอิ่มเอมใจนะคะ vibration ในตัวของเราเขาจะลอยในที่สูงค่ะและเขาสามารถที่จะไปจูนกับคลื่นความถี่ vibration ที่อยู่ในจักรวาลนี้ได้นะคะและสามารถดึงดูดในด้านของความเจริญรุ่งเรืองความมั่งคั่งความสุขความรวยเข้ามาสู่ตัวเราได้โดยง่ายค่ะนะชาวราศีพิจิกโอ้โหนี่ขอแสดงความโชคดีขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพิจิกที่ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความโชคดีที่ได้คู่ครองที่น่ารักนะคะ สำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้วนะคู่ครองของท่านเนี่ยมีการผลักดันส่งเสริมสนับสนุนเขาเรียกว่าคู่เนี่ยคู่ชีวิตเนี่ยทำบุญร่วมกันมาเลยทีเดียวนะคะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอยู่ด้วยกันแล้วชีวิตดีดีนะคะผลักดันสนับสนับสนุนกันให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลนะสำหรับท่านใดที่แต่งงานยังไม่ได้แต่งงานประทานโทษสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้แต่งงานกันแต่เป็นแฟนกันมานานแล้วเกณฑ์การแต่งงานกันสูงมากๆค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เคยอกหักรักคุดรักเป็นพิษรักมีบาดแผลนะคะเคยเจ็บปวดในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้นะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้หัวจิตหัวใจของท่านเริ่ม ดีและบาดแผลเริ่มสมานแผลแล้วดังนั้นนะคะให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยเปิดจิตเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองให้กับมีคนพิเศษเนี่ยเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพิจิกได้แล้วนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้เห็นไหมโอ้โหดีมากๆเลยสำหรับท่านใดนะคะที่ มีธุรกิจเป็นส่วนตัวของตัวเองเนี่ยนะและ มีหุ้นส่วนไพ่องค์พระแม่ลักษมีเนี่ยบอกเลยว่าหุ้นส่วนเนี่ยเป็นผู้ที่มีความจริงจังจริงใจและสามารถนำความมั่งคั่งนำความร่ำรวยเนี่ยมาสู่ตัวท่านได้นะคะชาวราศีพิจิก นะนะดีเลิศมากเลย ต่อมานะคะองค์ พระ ยมราชนะองค์ท้าวยมราช องค์ท้าวยมราชเนี่ยนะคะเขาบอกว่าให้ช่วงนี้ให้ชาวราศีพิจิกเองเนี่ยมันสวดมนต์มันไหว้พระมันปฏิบัติธรรมค่ะมันเจริญสติ มีโอกาสเปิดบทสวดมนต์นะคะเช่นบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิมบทสวดมนต์อิติปิโส บทสวดพระคาถาเงินล้านนะ บทสวดมนต์ชินบัญชร บทสวดมนต์ทุกๆบทสวดมนต์ที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีจิตสัมผัส นะคะ หรือตัวท่านสามารถเปิดเพลงบรรเลงได้ ยกตัวอย่างเช่นเพลงบรรเลงของท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีพิจิกต้องคอยควบคุมอารมณ์และจิตใจของตัวท่านเนี่ยให้มีคลื่น vibration เนี่ยนะคะให้สูงอยู่ตลอดเวลานะมีความสุขอยู่อย่างสม่ำเสมอ นะคะและหมั่นสร้างคุณงามความดีให้กับตัวเองแบ่งสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆไปยังบุคคลต่างๆในวงสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะแล้วสิ่งที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยมีแรงปรารถนาอันแรงกล้ามีโอกาสสมดั่งใจปรารถนาทุกประการค่ะนะโอ้โหดีเลิศมากท่านผู้ชมคะต่อมาได้องค์พระนางสุรัสวดีค่ะ ไพ่ใบนี้เขาบอกเลยว่าให้ชาวราศีพิจิกนะคะคอยดูแลสถานประกอบการบ้านช่องห้องหอที่อยู่อาศัยเนี่ยให้มีความสวยงามค่ะจัดฮวงจุ้ยให้เหมาะสมค่ะนะเห็นไหมดีเลิศมากๆเลยทำบ้านให้สะอาดสะอ้านค่ะสิ่งใดเข้าของที่เป็นของเก่าเก็บเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะสิ่งใดที่ไม่ได้ใช้แล้วจำหน่ายจ่ายแจกค่ะสิ่งใดที่มีคุณค่าต่อจิตใจเก็บเข้าที่เข้าทางให้สวยงามนะสิ่งใดที่มันรกเนี่ยมันกีดขวางการเดินทางของการเงินท่านผู้ชมนะคะดูแลฮวงจุ้ยดูแลสถานประกอบการให้ดีทาสีบ้านใหม่ทาสีสำนักงานใหม่ทาสีสถานประกอบการใหม่ทำอย่างไรก็ได้ให้มันดูมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีความศรีวิไลนะคะท่านผู้ชมโอ้โห องค์พระนางสุรัสวดีนี่ท่านมาเลยนะคะอ๋อสำหรับสุขภาพพรรณนามัยของคุณพ่อนะคะสุขภาพของคุณพ่อท่านใดที่กำลัง ไม่สบายเคยเจ็บป่วยอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสุขภาพพรรณนามัยดีขึ้นค่ะนะสำหรับสุขภาพพรรณนามัยของคุณแม่นะคะให้คุณแม่งดบริโภคเนื้อวัวเนื้อสัตว์งดบริโภคขนมปังงดบริโภคพวกแป้งนะคะจะส่งผลให้คุณแม่เนี่ยมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โหไพ่ชัดเจนนะจ๊ะต่อมาค่ะองค์เทพพระอินทร์บอกแล้วไงว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงดีท่านใดตกงานอยู่มีเกณฑ์การได้งานใหม่ เห็นไหมโอ้โหดีเลิศมากดังนั้นช่วงนี้นะ ลุกขึ้นมาปัดฝุ่นนะคะ ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมวิชาหาความรู้ให้กับตัวเอง ไม่ว่าท่านจะทำงานอยู่ใน ออฟไลน์ออนไลน์ธุรกิจการเกษตรธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะ หาความรู้ค่ะ เรียนภาษาภาษาค่ะอยู่ในวงการไหนศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องนั้นๆค่ะนะคะเห็นไหมโอ้โหสุดยอดมากๆดวงของชาวราศีพิจิกดวงดีมากๆเลยนะคะ นะมีเกณฑ์การได้งานมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีเกณฑ์การได้ปรับเงินเดือนที่สูงขึ้นนะคะต่อมาค่ะ พีเอ่ออันนี้เป็นพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะคะ ท่านใดนะต้องการในด้านของความมีโชคมีลาภนี่นะคะในไพ่เขาบอกว่าต้องรอคอยใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดท่านเนี่ยต้องการมีโชคลาภที่สมดั่งใจสมความปรารถนาตัวท่านเองนะคะในทุกๆเช้าท่านผู้ชมก่อนท่านลุกมาจากเตียงนอนเนี่ยท่านนอนนิ่งๆค่ะ ทำจิตใจสบายๆหายใจลึกๆสูดลมหายใจลึกๆค่ะนะและ กล่าวคำขอบคุณค่ะกล่าวขอบคุณกล่าวคำขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์กล่าวคำขอบคุณคุณพ่อคุณแม่กล่าวขอบคุณครูบาอาจารย์ ที่ทำให้ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มี เป็นผู้ที่มี ความสามารถเป็นผู้ที่มีคุณภาพเป็นผู้ที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในจักรวาลนี้นะคะ กล่าวขอบคุณกล่าวคำขอบคุณที่นอนกล่าวคำขอบคุณพัดลมกล่าวคำขอบคุณ air condition กล่าวขอบคำขอบคุณสิ่งดีๆที่อยู่รอบๆตัวคุณ นะคะที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยนอนหลับสบายมาทั้งคืนนอนหลับฝันดีและทำให้จิตใจของคุณมีความเบิกบานใจอิ่มเอมใจกล่าวคำขอบคุณอากาศดีๆนะคะที่ทำให้ร่างกายสสารนี้ของคุณเนี่ยมีความสวยงามมีความหล่อมีความเท่มีพลังงานดีๆและสามารถ ดำเนินชีวิตที่ด้วยความเบิกบานใจด้วยความอิ่มเอมใจด้วยความสุขในตลอดทั้งวัน นะ แล้วค่อยลุกขึ้นมาจากเตียงนอนไปอาบน้ำอาบท่าบางท่านอาจจะเข้าห้องพระบางท่านอาจจะไปออกกำลังกายนะคะอาบน้ำแต่งตัวไปที่ทำงานวันนั้นพลังงานดีๆนะคะคลื่น vibration นะคะ คลื่นความถี่ดีๆก็จะดึงดูดนะคะเข้ามาสู่ตัวชาวราศีพิจิกในวันนั้นท่านมีความสุขตลอดทั้งวันและท่านให้รักษาความสุขนะคะไว้อย่างสม่ำเสมออย่างสม่ำเสมอนะคอยควบคุมดูแลจิตดูแลใจนะคะให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจอยู่อย่างสม่ำเสมอนะมีโอกาสมีโชคลาภมีโอกาสถูกหวยรวยโปมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่มีโอกาสได้เงินเป็นหลักล้านหลักสิบล้านหลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านล้านล้านนะคะโดยที่ตัวท่านไม่ต้องรอคอยเหมือนในไพ่พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรนะคะ เห็นไหม เนี่ยไพ่เขาสื่อสารมาแล้วนะท่านผู้ชมพลังงานจักรวาลพลังงานดีๆเนี่ยเขาสื่อสารมาส่งส่งสื่อส่งข้อความนะคะส่งสัญญาณมานะคะผ่านมือสู่ไพ่สู่ท่านผู้ชมค่ะนะต่อมาค่ะโอ้โหได้ไพ่โมรา ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะหลายใบเลยเนี่ยเกณฑ์ดีมากๆมีสิ่งหนึ่งค่ะที่ไพ่โมราเตือนมา ให้ชาวราศีพิจิกมีความเป็นตัวของตัวเองมั่นจิตมั่นใจในตัวของตัวเองไม่ให้ลังเลไม่ให้สงสัยในทุกๆเรื่องในทุกๆด้านค่ะ ความลังเลความสงสัยทำให้คนหัวทิ่มมาเยอะแล้วนะคะ และเป็นตัวทำให้เป็นตัวกีดขวางความสำเร็จของทุกๆคนบนโลกใบนี้ ห้ามลังเลห้ามสงสัยค่ะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลก โดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกา ไอซ์แลนด์ สวีเดน ออสเตรีย ออสเตรเลีย รัสเซีย ฮ่องกง Korea ลาว กัมพูชา ไทย เวียดนาม พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ รวมทั้งชาวจีน เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดขอบคุณ และกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลก โชคดี มีความสุข มั่งคั่ง ร่ำรวย ทั้งยามหลับและยามตื่น และกลับมาพบกับคลิปดีๆ ของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ